สวัสดี ตอนนี้ วันที่2ของทริปญี่ปุ่นของเรา ตอนนี้อยู่ที่สถานี Kawagoe ก็เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายรูปไปยังเมืองเก่าที่เขาชอบที่เขาที่เที่ยวมาคือ Kawagoe ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปยังไง แต่ที่แน่ตอนนี้เย็นสบายดีมากเลย มันน่าจะเลยคำว่าเย็นสบายไปแล้ว มันเย็นมากเลย 9 องศา ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> ก็ไม่มีปัญหา จริงๆอ่ะมันมี รถบัสหรือว่ารถไฟนั่งต่อไปได้อีกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเดินดีกว่า เพราะการเดินเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้น มาจากนี่นะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปในซอยนี้ยาวๆเลย ดองกิโฮเต้ตรงนี้นะ เรื่องที่คุ้นเคย <laughs> ได้ยินกันไหม วันนี้นี่แบบผิดกับเมื่อวานลิบลับเมื่อวานฝนก็หน่ำอย่างแรงเลย วันนี้ฟ้าใสสว่างจ้า ไร้เมฆเลย ร้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่เปิดนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะ 9:30 ส่วนใหญ่ก็น่าจะเปิดประมาณสัก 11 โมงอ่ะ แต่นี่เรามาก่อนเพื่อที่จะมาลองเดินถ่ายรูปเล่นว่าจะมีอะไรให้ถ่ายบ้าง เข้ามาสักวัดหนึ่ง มีหลวงพ่อกวักมือหย่อยๆอยู่ โอ้ซากุระบะ โอ้สวยเหมือนกันนะนี่นะ โอ้โหร้านนี้น่ารักมาก จะกินลงเหรอ ขนมปังกระต่ายแต่นี่เป็นหมอนคือนึกว่าของจริง มาอยู่ในร้าน ซึเคเมงสักที่ตรงถนนที่เดินผ่านมาตอนเช้าอ่ะ ลองดู ชอบมากินร้านอะไรที่แบบไม่ได้มีสาขาที่ไทยอย่างเงี้ย มันก็จะ แปลกและแหวกแนวดี ซึเคเมง เอ๋ เหมือนต้องเล่นเกมอะไรด้วย ความยากก็คือ โอ้ นิฮงโกะล้วนเลยจ้า <laughs> ไม่มีภาษาอังกฤษหรือภาษาอังกฤษไม่แค่ชื่อคน Detective Conan Cafe กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาวะ มาแล้วก็ลุยสักที จริงๆแล้ว <coughs> ก็มาตรฐานนะ ว่าถ้าเกิดเป็นพวกร้านของกินที่เป็นแบบ collab กับพวกอนิเมะพวกเนี้ย รสชาติไม่เท่าไหร่ แต่ราคากระโดดไปไกลเลย เมื่อกี้ ต้อง1,800 1,800 กว่าเยนนะ ถามว่ารสชาติดีไหม <laughs> เอาไว้ถ่ายรูป <laughs> ไปที่อื่นต่อดีกว่า เราเลทจากกำหนดการเดิมมา ร่วมครึ่งชั่วโมง สกิวะอนิเมะโตะ ฮ่าฮ่า จะทำใหม่เนี่ยใหญ่โตใช่แต่ก่อนจำได้ว่ามันมีแค่ซีกเดียว ว้า เข้าไปในอนิเมะกันดีกว่า กำลังไปจุดที่ น่าจะเป็นฉากหนึ่งในอนิเมะเรื่อง Your Name ไปดูกันว่ามัน ขอตามรอยอนิเมะซะหน่อย ไปดู วันที่3นะตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี Shinagawa เดี๋ยวเราจะไปยัง Sony Headquarter กัน
JR 東日本からのお願いです。際は、スマートフォンの操作やイヤホンの付け外しはご遠慮いただき、大切。
โอเคก็ นะ ข้างในก็มาตรฐาน ระดับ Headquarter เขาก็ไม่ได้ให้ถ่ายข้างในอะไรมากมายนะ ก็ ให้ดูได้นิดนึง นะ เซเคเมงแล้วจ้า เสียตังค์ที่โยโดบาชิไปแล้วได้นี่มา อันสุดท้ายพอดีด้วย โอ้โหโชคดีมาก เป็นเหมือนกับ กรอบรูปกระดาษต่างมิติเอามาต่อ ขบกันเหมือนกับการเป็นกรอบรูปแล้วดูเป็นภาพ สามมิตินิดนึงเหมือนเป็นกระดาษเป็นชั้นๆน่ะ สวยเลยนะ เดี๋ยวเราไปตึกอากิบะ ราดิโอไคคังกัน ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ตึกนี้นี่เองอากิฮาบาระราดิโอไคคัง เสียหายไปแล้วนะตึกอากิฮาบาระราดิโอไคคัง น่ากลัวมากตึกนี้มาทีไรก็ไม่เคยรอดพ้นจากการ เสียตังค์ไปได้ ไปไหนต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน